สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวิกฤตการณ์สิ่งแวดล้อมทั่วโลกกำลังทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องนี่คือสิ่งที่เราต้องเผชิญค่ะปัญหาดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นแต่เป็นส่วนหนึ่งของวิกฤตสิ่งแวดล้อมในระดับโลกที่หลายประเทศกำลังเผชิญจากปัญหาจัดการขยะผู้เชี่ยวชาญระบุว่าหากไม่มีการจัดการขยะอย่างเป็นระบบวิกฤตสิ่งแวดล้อมนี้จะยิ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์และโลกที่เราอยู่อาจจะไม่น่าอยู่เหมือนเดิม
แจ้งเตือนอะไรวะ
ซึ่งมีประมาณการนะครับว่าขยะพลาสติกประมาณ 8-11 ล้านตันไหลลงสู่มหาสมุทร
โดยประเทศไทยมีปริมาณขยะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี ในปี 2560 มีปริมาณขยะมากถึง 27.4 ล้านตัน
เทียบเท่ากับรถบรรทุกขยะที่บรรทุก
ทิ้งตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตจนก่อนถึงมือผู้บริโภค
กิจวัตรประจำวันของมนุษย์ที่สืบทอดกันมาจาก
ว่า OECD
ชี้ให้เห็น
ครับว่าทุกวันนี้พลาสติกที่ผลิตขึ้นทั่วโลก
และทางไม่ใช่
มันมีเพียงแค่ 9% เท่านั้น
3ทางเลือก
ที่ได้รับการรีไซเคิล
แยกขยะ
และอีก 19%
ไม่แยกขยะ
ถูกเผาเป็นเถ้าถ่าน
หรือว่าทิ้งเรี่ยราดปล่อยให้เป็นมลพิษ และสิ่งที่คุณเลือกจะทำกับขยะเหล่านั้น จะส่งผลเป็นลูกโซ่ไป ขยะเหล่านี้สามารถเป็นได้ทุกอย่าง ทุกอย่างเริ่มต้นที่ทางเลือกของคุณ